คลิปนี้ดอนมาสอนปักหมุดโพสต์ในเพจด้วยแอป Facebook ครับ ในหน้าแรกของแอป Facebook ครับ กดที่เครื่องหมายขีด3ขีดครับ ในหน้าเมนูหาเมนูเพจครับ เป็นสัญลักษณ์ธงสีส้มอาจจะอยู่ด้านบน หรือว่าอยู่ในกล่องเมนูครับ เลือกสัญลักษณ์ธงสีส้มครับ เข้าสู่หน้าเพจ แสดงรายการ Facebook Page ครับ เลือกเพจที่เราต้องการจัดการครับ เข้าสู่หน้าเพจของเราแล้ว เลื่อนหาโพสต์ที่เราต้องการปักหมุดครับ ที่ด้านขวาบนของโพสต์ครับ จะมีเครื่องหมายจุด3จุดครับ กดเลือกแล้วจะพบคำสั่งปักหมุดไว้บนสุดครับ เลือกคำสั่งนี้ครับ ไปดูผลลัพธ์กันครับ เลื่อนไปด้านบนของเพจครับ ส่วนของโพสต์นะครับ ตอนนี้โพสต์ไปอยู่บนสุดแล้วครับ แล้วก็มีแถบริบบิ้นสีเหลืองครับ กดที่เครื่องหมายจุด3จุดสามารถทำการเลิกปักหมุดได้ครับ ถ้าต้องการปักหมุดโพสต์อื่นมาอยู่แทนนะครับ ไปเลือกจุด3จุดที่โพสต์นั้นๆได้เลย โดยไม่ต้องมายกเลิกปักหมุดอันเดิมก่อนครับ เรียบร้อยครับ การปักหมุดโพสต์ในเพจด้วยแอป Facebook ครับ